ารซ้อนทับ นะคือ การที่คลื่นสองคลื่น นะมารวมกัน นะครับมารวมกันเพราะนั้นส่วนที่รวมกันเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของ สันคลื่น บวกกับสันคลื่น เพราะฉะนั้นส่วนไหนครับที่เป็นสันคลื่น ส่วนด้านบนนี่คือสันคลื่นนะครับ สันคลื่นรวมกับสันคลื่น เราจะเรียกว่าเป็นการรวมกันของคลื่น สันบวกสัน หรือไม่อีกกรณีหนึ่งครับการซ้อนทับ จะเป็นท้องคลื่นบวกกับท้องคลื่น ท้องบวกท้อง นะเราก็เรียกว่าเป็นการรวมกันของคลื่น ซึ่งตรงนี้มันมันเป็นการรวมกันแบบเสริม นะครับสันบวกสันท้องบวกท้อง ทำให้รูปร่างของคลื่น เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะฉะนั้นถ้ายกตัวอย่างรูปเนี่ยสันคลื่นยกตัวอย่างเช่นสันคลื่นที่หนึ่ง อ่ะอันนี้เป็นสันคลื่นที่หนึ่ง เราไป รวมกับสันคลื่นลูกที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเขาบอกว่า รูปร่างคลื่นจะเปลี่ยนไปคำว่าเปลี่ยนไปก็คือมันจะต้องสูงขึ้น นะเพราะฉะนั้นเราจะได้คลื่นหนึ่งเนี่ย รวมกับคลื่นสอง เราก็ได้ รูปคลื่นของสันคลื่นที่สูงขึ้นตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้เราก็จะได้หนึ่งบวกสอง สันบวกสันนะครับต่อมาถ้าเป็นท้องคลื่นบวกท้องคลื่น ท้องคลื่นที่หนึ่ง บวกกับท้องคลื่นที่สอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ ท้องคลื่นที่เป็นไงครับ ที่สูงขึ้นเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เกิดเกิดจากท้องคลื่นที่หนึ่งบวกกับท้องคลื่นที่สอง นะเพราะฉะนั้นคำว่ารวม คือสันบวกสันหรือไม่ก็ท้องบวกท้อง อ่ะโอเคไหมได้ ได้ของเราได้ไหมครับ อ่า
ค่ะ
ได้นะโอเคผ่านนะครับ อ่าเพราะนั้นการซ้อนทับ ของคลื่นน่ะจะเป็นไปตามกฎการซ้อนทับนะครับอย่างที่บอกว่าคลื่นสองคลื่นนะจะต้องเกิดการรวมกัน แล้วรูปร่างก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมคือสูงขึ้นนะครับสูงขึ้น โดยการกระจัด การกระจัดก็คือคลื่นที่หนึ่ง บวกกับคลื่นที่สอง จะต้องมีค่าเท่ากับผลบวกของการกระจัดคลื่นย่อย หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าการกระจัดของคลื่นรวมก็คือตรงนี้ ตรงนี้เราเรียกว่าการกระจัดของคลื่นรวม เราเรียกว่าการกระจัดรวม จะเท่ากับผลบวกของการกระจัดย่อย อันนี้ครับการกระจัดย่อย บวกกับการกระจัดย่อย จะได้เท่ากับการกระจัดรวม โอเค ผ่านนะครับสไลด์นี้นะ นี่ครับมีตัวอย่างให้ดูนะลักษณะการซ้อนทับเรามีการซ้อนทับแบบสองแบบแบบแรกคือแบบเสริมอย่างที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือนำ สันคลื่น มารวมกับสันคลื่น นะครับหรือท้องคลื่นรวมกับท้องคลื่นนี่ยกตัวอย่างไปแล้ว นะการกระจัดของคลื่นจะมากกว่าการกระจัดของคลื่นย่อย นะซึ่งมีความสูงมากกว่านั่นเอง นะถ้าครูย้อนกลับไปเมื่อกี้ นะครับย้อนกลับไปเมื่อกี้เห็นไหมครับการกระจัดย่อยเราเนี่ยความสูงของคลื่นถ้าครูซูมเนี่ยต่ำมากเห็นไหมครับความสูง ค่าของแอมพลิจูดแต่พอรวมปุ๊บ นะครับรวมปุ๊บการกระจัดรวมเนี่ยสูงมากเขาถึงบอกว่าการกระจัดรวม มีความสูงขึ้นมากกว่าการกระจัดย่อย นะส่วนของท้องคลื่นก็เช่นเดียวกันครับ ความสูงเนี่ยน้อยแต่พอเป็นการกระจัดรวมปุ๊บความสูงก็จะมาก อ่าโอเคครับ เพราะนั้นที่ครูอธิบายเมื่อกี้ก็คือข้อความตรงนี้นั่นเองนะ การที่สันรวมกับสันหรือท้อง รวมกับท้องการกระจัดของคลื่นรวมจะมากกว่านะครับคลื่นรวมจะมากกว่า การกระจัดของคลื่นย่อย เหตุผลที่มากกว่าอย่างที่ครูบอกการกระจัดรวมก็คือหนึ่ง บวกสองนะครับจะมีค่ามากกว่านะ นะครับตรงนี้จะมีค่ามากกว่าคลื่นที่หนึ่งนะครับบวกกับคลื่นที่สอง อันนี้คือการแบบเสริม ต่อมาแบบที่สองครับ แบบที่สองคือการซ้อนทับกันแบบหักล้าง แบบหักล้างก็คือกรณีที่สันคลื่นเจอกับท้องคลื่น ทำให้เกิดการกระจัดของคลื่นรวม น้อยกว่าการกระจัดของคลื่นย่อย ลองดูครับตรงนี้จะวาดรูปให้ดู ลักษณะของสันคลื่นรวมกับท้องคลื่น รูปของครูก็จะเป็นรูปแรกครับ สันคลื่น เป็นรูปที่หนึ่ง สันคลื่นลูกที่หนึ่ง จากนั้นก็ไปรวมกับ ท้องคลื่น ลูกที่สอง สันคลื่นบวกท้องคลื่น เกิดอะไรขึ้นครับ สันบวกท้อง นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย สันคลื่นกับท้องคลื่นเนี่ย ถ้าเรานำมารวมกันแล้วเราจะได้เป็นแบบนี้ อันนี้สันครับ และอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นท้อง อ่ะหนึ่งกับสองเราเห็นไหมว่าตำแหน่งของสันกับท้องเนี่ยมันตรงข้ามกัน ด้านบนกับด้านล่าง เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการหักล้างกัน รูปคลื่นที่ได้ครับ สุดท้ายคลื่นที่ได้ก็จะ เป็นเส้นตรง นะครับ สันคลื่นเจอกับท้องคลื่นเกิดการหักล้างครับ ก็จะเป็นคลื่นตรง นะเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นตามนิยามบอกว่าการกระจัดของคลื่นรวมนี่ครับ การกระจัดของคลื่นรวม ตรงไหนครับ ก็คือตรงนี้ นี่ครับ ผลลัพธ์เรา อันนี้คือ การกระจัดของคลื่นรวม จะน้อยกว่า เห็นไหมครับ เป็นเส้นตรงนะ จะน้อยกว่าการกระจัดของคลื่นย่อย คลื่นย่อยเราอยู่นี่ครับ สันคลื่น แล้วก็ท้องคลื่น ซึ่งสันคลื่นกับท้องคลื่นเนี่ย มันมีความสูงมากกว่า คลื่นกระจัดรวม คลื่นกระจัดรวมเราไม่มีความสูงเลย เพราะเราโดนหักล้างหมดแล้ว อ่ะ โอเคนะ ได้ นะเรื่องคลื่นยังไม่ยากนะครับ ในส่วนนี้ อ่ะ โอเค ต่อมาครับ หลักของการซ้อนทับกันของคลื่น ดูรูปแรกครับ รูปแรกเนี่ยลักษณะของคลื่น ลูกที่หนึ่ง มีทิศการเคลื่อนที่ไปทางด้าน ขวามือ อันนี้เป็นคลื่นก่อนรวมกัน นะครับ จากนั้นเมื่อ